สำหรับคำถามผมนะครับ ใน 24 คนทั้งหมดของ True F8 นะครับ พี่ว่าผู้ชายคนไหนที่หล่อและผู้หญิงคนไหนที่สวยถูกใจพี่ที่สุดครับ
คนที่หล่อที่สุดเท่าที่พี่คิด
ที่ถูกใจพี่ที่สุดที่ว่าแบบคนนี้แหละที่เราแบบอยากจะจีบด้วย
เนี่ย
เฮ้ยไม่ เอาแค่รู้สึกว่าหล่อสุดอะ
ไม่อยากจีบอะแต่ว่าหล่ออะ
อ๋อ
ถ้าเป็นพี่พี่ไม่คงไม่เอาสักไม่
อ่า
อ๋อ
หล่อสุดในสายตาแพรว
หล่อสุดเหรอ
ใช่ หนุ่มมีสิทธิ์หรือเปล่า
โอ้ย
โอ๊ย
พี่ว่าเต๋าหล่อสุดอ่ะ
โอ๊ย แล้วผู้หญิงนะครับ
สาวหล่อสุด
ผู้หญิงสวยสุด
ถูกก็ได้นะฮะ
ไม่อยู่ในวี
เออใช่แล้วยังอยู่
25
พี่ว่าก็ผู้หญิงทุกคนก็สวยหมดอะแต่ว่าบุคลิกที่พี่ ชอบที่สุดคือจอย
โอ้
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ทำอะไรทำอะไรเฮ้ยคุณรักครับเชิญชมครับ
อ่า
สองคน
ใครต่อ